สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแอ้วไปช้อปปิ้งมานะคะ ได้มัน 5 นาทีมาสามหัวเลยค่ะ มาทำมันเชื่อมกันดีกว่านะคะ เรามาทำมันเชื่อมกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกก็หั่นมันเป็นชิ้นแล้วก็ไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาต้มในน้ำ พอน้ำท่วมค่ะ ต้มแบบยายแอ้วเลยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ สักพักหนึ่งก็เติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ ยายแอ้วใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะมื้อนี้ คนๆ นะคะ ให้น้ำตาลละลายดี อยากกินมันเชื่อมเนาะค่ะเนาะ ไปช้อปปิ้งก็เลยเห็นมัน 5 นาทีนะคะ กะซื้อมาตั้งสามหัวอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหัวหนึ่งมันขึ้นราเลยนะคะ เขาคงเก็บไว้นาน กะอีกสองหัวนะคะ ก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะคะ มันไม่เยอะค่ะ นี่ยายแอ้วก็ปิดฝานะคะ บางครั้ง บางครั้งก็กลับมาคนนะคะ กลัวมันไหม้นะคะ ต้องขยันคนหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ยายแอ้วก็เติมเกลือป่นลงไปนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ อยู่ในอันหม้อต้มน้ำอันเชื่อมนี่นะคะ เชื่อมมันนี่ ก็ปล่อยให้หม้อนะคะ เดือดด้วยไฟ ไฟบ่แฮงเด้อค่ะเด้อ ไฟกลางๆ นะคะ ถึงอ่อน เพราะว่ามันเป็นมันเชื่อม ที่ว่าต้องใช้เวลาเชื่อมนานนะคะ ที่จริงมันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่ายายแอ้วจะให้มันเข้ากับน้ำตาลน้ำเชื่อมฉ่ำๆ นะคะ ก็เลยใช้เวลานาน ยายแอ้วเชื่อมประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งพุ้นเด้อค่ะเด้อนี่ จั่งสิได้มันเชื่อมใสๆ แบบนี้นะคะ
สุกแล้ว
น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย เทคนิคเชื่อมมันของยายแอ้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ตามที่ทำให้ดูนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันก็อร่อยนะคะ มันนุ่มอยู่แล้วแหละ มัน 5 นาทีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็เป็นกะทินะคะ กะทิชาวเกาะนะคะ ถือโอกาสรีวิวให้เบิ่งนำนะคะนี่ กะทิชาวเกาะนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดมาข้นๆ แบบนี้เลยนะคะ ยายแอ้วก็เลยไม่ต้องไปเติมแป้งหรือทำอะไรมากมายนะคะ แต่ถ้าใครจะทำขายก็มีสูตรต่างหากนะคะ ในการเฮ็ดน้ำกะทิราดนี่ค่ะ แต่อันนี้ก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ แก้ขัดที่เมืองนอกนะคะ ที่นี่ประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคนไทยในเมืองนอก อยากกินอะไรก็ต้องจัดเองเลยค่ะ นี่เสียงแหบๆ มื้อนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ค่ะ กะทิของยายแอ้วนี่แค่เอาลงไปต้มในหม้อแป๊บหนึ่งนะคะ กับใส่เกลือละลายลงไปนิดหนึ่ง ก็คนๆๆ แล้วก็เอามาราดนะคะ บนมันเชื่อมของเรานะคะ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วใช่ไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ